เอาไอ้แฟรงค์มาแถวก่อน แล้วก็พอท่านนั้นไปค่อยๆไป
700 กว่าปี ปรากฏการณ์หลายอย่างที่ไม่เคยรูปธรรม และได้ผล ก็คือ เรา เดชะบารมี ของดวงญาณศักดิ์สิทธิ์ แห่งพระมหา
ผู้บังคับกองร้อยสนับสนุนหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือ
นาวาโทวัชระโคตรพัฒน์รองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานนาวิกโยธินกองทัพเรือ
ทหารยิงชาวบ้านที่ร้านกัญชาไก่เก๊
เข้าที่เกิดเหตุ24นี้เปลี่ยน จากวรุณว่าริโยรีคอนเอ็นซีเข้าที่หมายภารกิจช่วยเหลือ
กองทัพเรือพร้อมที่จะปฏิบัติอย่างรวดเร็วทุกรบของชุดลาดตระเวน ท่านผู้ชมครับ การประกอบกำลังในการชิงตัวพลการนี้ท่านจะเห็นว่าเป็น
และรู้สึก ซาบซึ้งเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านได้กรุณามา
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักรบชาวเรือทุกนายพึงเข้าใจดีว่าสูญเสียได้ แต่
1 2 3
ซึ่งประวัติศาสตร์ของนายกสมาคมพิยาฐานเรือต้องบันทึกไว้ว่านี่คือเป็นหาดประวัติศาสตร์จริงๆ และก็เพื่อ ครับได้ยังครับเอาละนะครับ
ได้ครับ
โอเค
ไปแล้วครับ จะลงไปออกฝั่งนู้นถ้าออกแล้ว